ฮัลโหล สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันดีกว่ากับการแข่งขันนะครับ relay ของ ชื่อกิจกรรมอะไรว่าลืม <laughs> นะครับrelay PVP with Star Syndrome by END นะครับ ทีมแรกนะครับ ระหว่างทีม Complex กับทีม M€LANI นะครับ
Round. Fight!
ก็หักไปครึ่งคะแนนครับไม่มีอะไรมากนะครับตอนแรกเรามีกฎอยู่ว่าดาวจะต้องลงคนสุดท้าย เรามาดูโดนแล้วนะครับน้องเล่นจังโดน เบดมาสเตอร์หมูน้อยสไตล์ น่าจะจบภายใน combo เดียวหรือเปล่า โอ้ไม่รอดนะครับหมูน้อยสไตล์เก็บไปก่อนทีมของทีม
You win!
M€LANI หมูน้อยสไตล์เก็บน้องเล่นจังไปก่อน ต่อไปนะครับหมูน้อยสไตล์เจอกับเรนเจอร์ที่เกรียนที่สุดในจักรวาลนะครับ
Round. Fight!
เจสันจ่าสนหรือไม่ก็เจสวนเจสวนตูดเรียกได้ทุกอย่างเลยนะครับ เป็นไงล่ะไกลไหมล่ะนี่แหละครับอานุภาพของธนูทอง57 UI นะครับยืนงักแงกแงกแงก นี่นะครับ ขอให้ดูความเกรียนนะครับ ถามว่าเจสันเล่นเก่งไหมมันก็เล่นเก่งนะครับแต่ความเกรียนมันเกินความเก่งไปเยอะครับ เรียกได้ว่าเหี้ยเลยอะครับ อ่ะดู มันจะทำไงกันต่อไป ดู เอา ชิบหาย เอา ดู ความเกรียนไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับ ขอด่าหน่อยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ เอาดู เดี๋ยวขอขึ้นไปด่าแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้นี่แรกมาอยู่ นี่นะครับไปด่ามาเรียบร้อยแล้วลงมาแล้วนะครับ น้อยหลังจากความเกรียนครับเจสันมันก็ไม่มีที่อะไรนอกจากความเกรียนนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น หมูน้อยสไตล์เก็บเจสันได้จะเก็บเจสันทันหรือเปล่า ก็
You win!
2-0 นะครับ แต่ยังไงทีมของหมูน้อยสไตล์
Round. Fight!
ถ้าสามารถเก็บพร้อมกันทั้ง3คนได้ก็โอเคนะครับ หมูน้อยสไตล์กับ Complex แล้วนะครับเอเลลมของเรา คนสุดท้าย Complex จะรอดไหม เรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ แค่นี้ครึ่งหลอดนะครับ สงสัยจะไม่รอด สุดท้าย หมูน้อยสไตล์กับ แฟลตสไตล์ ไม่รอด สุดท้ายหมูน้อยสไตล์สามารถเก็บ รอบแรกนะครับหมูน้อยสไตล์เก็บไป3คนนะครับ